ฝึกเขานะคะ มันกันสิ่งสกปรกแหละ เก่งมาก เก่งมาก
เรื่องก็คือช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก แล้วปกติเราจะพาจอมเวทออกไปวิ่งเล่นข้างนอกบ้านเพื่อให้เป็นการออกกำลังกายใช่ไหมล่ะ แต่ทีเนี้ยพื้นมันเฉอะแฉะมาก อันนี้ไม่ได้มาขายรองเท้านะ อยากจะให้วิ่งอยากให้ออกกำลังกาย แต่ก็แบบเวลาที่พื้นมันเลอะมากๆ แล้วมันเปียก แล้วมันมีตัวประหลาดเข้าไปในขา แล้วก็ซึมมาที่ขนเข้าไปในขนด้วย ก็มันก็ไม่คุ้มเนอะแม่ก็เลยต้องไปหาซื้อรองเท้าแบบนี้มาใส่เพราะคิดว่ามันจะไม่หลุด แล้วก็เราอาจจะเห็นตอนที่เขาฝึกเดินหรืออะไรมันจะเก้งๆก้างๆดูแล้วน่าสงสารก็คือน่าสงสารจริงๆอะแหละ
แต่รู้เปล่าเวลาที่น้องหมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งสำเร็จอะเขาจะมีความเชื่อมั่นคือมั่นใจในตัวเองแล้วก็เขารู้สึกว่าเขามีค่าในสายตาของเรา อันเนี้ยเป็นเรื่องแค่เรื่องรองเท้าเรื่องเล็กๆน้อยๆในหนึ่งวัน
แม่ไม่รู้นะบ้านไหนเป็นยังไง แต่จอมเวทโคตรภูมิใจเลย จะบอกอะไรให้สุดท้ายไม่ได้ใส่จ้ะรองเท้า ที่เล่ามาเพื่อ